เอาเอาเอานางงามเข้ามาก่อนนะ
โอเค โอเค โอเคนะ
พร้อมแล้วบี โอเคนะคะ พร้อมนะ พี่ณวัฒน์คะวันนี้เป็นไงบ้างสนามบินแตกเลยต้อนรับสิบคนมิสแกรนด์อินเตอร์
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแต่ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันมากมายขนาดนี้ก็ถือว่าเราไปปฏิบัติภารกิจของเราในนาม เอ็ม จี ไอ Miss Grand International แล้วก็ในนามของคนไทยด้วยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆสำหรับน้ำใจจากทุกๆคนครับ
แต่วันนี้เนี่ยชาวต่างชาติก็มาให้กำลังใจไม่แพ้คนไทยเลยค่ะพี่ณวัฒน์ขา
ครับก็มีหลายคนที่บินมากับเราด้วย มาส่งอินโดนีเซียนะครับแล้วมาที่นี่ก็มีกัมพูชานะครับ มีหลายคนที่รออยู่ก็รู้สึกขนลุกแล้วก็ สิบ ปีที่รอคอยครับ ก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็จะรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ให้สูงที่สุดครับ
ค่ะมามีล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นเลยว่าแบบแบบคนไทยเนี่ยต้อนรับเอ่อ top สิบของเราอย่างอบอุ่นมากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามพี่วัดนิดหนึ่งงานแรกที่เราจะต้องแบบว่าเจอสิบคนเลยคืองานอะไรครับพี่วัดแบบอีเวนต์ยิ่งใหญ่ไหมครับพี่วัด
ก็จะมีรถโชว์นะครับ ขึ้นไปเชียงใหม่นะครับ ขึ้นไปสระบุรีนะครับ แล้วก็ไปหาดใหญ่ แล้วก็ไปออกรายการหลายรายการ แต่ขออนุญาตไม่บอกชื่อรายการ เพราะเดี๋ยวบางรายการยังไม่ได้เชิญเกรงใจ
อ่า
แต่ว่าได้เจอน้องทั้งสิบคนแน่ๆในรายการใหญ่ๆ ในประเทศไทย แล้วก็มีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเร็วๆนี้ แต่ขออนุญาตเดี๋ยวพอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแจ้งนะครับ
ค่ะ ถือว่าตารางแน่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ แน่นครับแน่นขอบคุณทุกคนนะครับ ยังขายอยู่นะฮะ ถ้าเกิดใครต้องการให้น้องทั้งสิบคนที่เป็น เอ็ม จี ไอ ให้ทำอะไรก็ยินดีนะครับ ตอนนี้ก็งานเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตถามอิซาเบลล่าหน่อยดีกว่า
โอเค
อ่ะอ่ะเทเรซ่า
เป็นยังไงบ้างสำหรับ
How do you feel when you arrive Thailand today? What is your feeling?
Oh my God, I'm so happy, so excited, especially because I received so much love from you guys. You guys gave me strength to fight until the end. And I love you all. Thank you so much. ฉันรักทุกคน
ฉันรักทุกคนเขาบอก
Yeah.
อ่า
เขาตื่นเต้นมากแล้วมีความสุขมาก แล้วก็รักคนไทยขอบคุณมากทุกคนค่ะ
มาประเทศไทยอยากกินอาหารอะไรเป็นพิเศษไหม
Do you have any favorite foods that you want to try in Thailand?
Yes, the mango sticky rice.
อ๋อชอบข้าวเหนียวมะม่วงค่ะมันข้าวเหนียวมะม่วง
อ่า
I tried it already and I love it. So good. I'm very excited.
อ่า
อยากบอกอะไรแฟนๆชาวไทยไหมครับเพราะแฟนชาวไทยก็แบบ support มาก
You want to say anything to Thai fans?
Yeah, I wanna thank them so much because I received so much love from you guys, and you guys are the one that give me strength to fight until the end. So thank you so Much. I love you all. Thank you so much.
เขาขอบคุณกำลังใจที่ให้เขานะคะทำให้เขามีวันนี้ได้ขอบคุณกำลังใจจากแฟนไทยทุกชาวไทยทุกคนค่ะ
ฉันรักทุกคน
เอคะอาถามอิงฟ้ามาดีกว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน วันนี้จะพาทั้งเก้าคนเพื่อนๆทั้งเก้าคนไปเที่ยวไหนบ้างคะ
โหคิดว่าเที่ยวน่าจะอาจจะต้องเป็นช่วงเดือนธันวาค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีแบบหมอลำเนาะตลอดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเราได้เห็นตารางคร่าวๆแล้วคือตารางแน่นมาก
อ่า
ก็คงจะพาเพื่อนๆแบบลุยงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนอย่างเงี้ยได้แบบไปติดตามดูตามงานถ้าไปให้กำลังใจได้ที่หน้างานก็ไปได้อะไรเงี้ย
วันนี้เป็นยังไงบ้างเห็นแฟนๆทั้งชาวไทยชาวชาวต่างประเทศเนี่ยมาให้กำลังใจสิบคนมิสแกรนด์แบบว่าล้นหลามมาก
ก็เกินคาดนะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมันเป็นการกลับบ้านที่แบบอบอุ่นมากๆ รู้เลยว่าแบบบางคนมารอตั้งแต่บ่ายโมงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออดีใจค่ะ
ค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้บอกเพื่อนๆหน่อยว่าประเทศไทยคือมันจึ้งมันตาจริงๆแต่แล้วตลอดระยะเวลาที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยคือจะได้พบอะไรแบบว่าจึ้งๆแน่นอน
จริงๆ ไม่ต้องบอกหรอกเขารู้อยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าก็ดูจากตัวแทนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันจี๊ดใช่ไหมเราเล่นนะคะ
อ่า
ก็หลายๆ คนเขาก็ตื่นเต้นมากในการเอ่อแบบจะได้ไปเที่ยวทำงานด้วย แล้วก็ตั้งแต่มาทุกคนก็บอกเลยว่าแบบ warm welcome อยู่แล้วสำหรับแบบคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยสิ่งแรกเลยที่อยากจะให้เพื่อนๆได้สัมผัสก็คือคนไทย ว่าแบบน่ารักมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่ะอยากให้มามีแล้วก็อิงฟ้าเป็นตัวแทนนะคะอ่ะมิสแกรนด์เลยขอบคุณแฟนๆที่มาวันนี้หน่อย
โอเค อ่ะอิงฟ้า
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ่อรักแล้วก็ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือว่าเพื่อนๆ top สิบทุกคนในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่มาต้อนรับกลับบ้านอบอุ่นหัวใจมากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเลย ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงานของพวกเราว่าจะมีผลงานอะไรบ้างหลังจากนี้ร่วมกันกับ top สิบ Miss Grand International ค่ะ
Isabella, can you say thank you on behalf of the top ten to the Thai fans who come here today?
Yes. ขอบคุณค่ะ for all of you guys. Thank you so much for everything. You girls are so happy to be here today. Thank you for receiving us so well. ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
โอเคค่ะ
อยากให้ถามที่เหลือด้วยค่ะว่ามาเหยียบทางประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ แต่ละ
Okay, for each of you, how do you feel?
I'm excited. I'm happy to be in Thailand finally, and I get to represent my country, Colombia.
Uh,
So very happy.
okay.
Me, I, I feel overwhelmed right now because there's so many people here at the airport cheering for us. So I'm just super happy on behalf of my
Okay. <laughs>
And this is most of our first ever time here in Thailand, and receiving so much love and so much support is so special to us. So ขอบคุณค่ะ Thailand, we love you.
Okay.
And I'm so happy to be here, so excited to also get to know Thailand, and Thai fans are the best.
Well, thank you. I'm so happy to be here, my fifth time in Thailand. ขอบคุณค่ะ ฉันรักคนไทย
Ah.
Um, thank you everyone for the warm welcoming. หนูอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจากใจเพราะว่าตอนนี้หนูมีแฟนคลับที่เมืองไทยแล้วจะมาจะมาเที่ยวบ่อยๆ แล้วก็มีคิงฟ้า
โอเค
<laughs> อยู่ที่นี่จะมาเที่ยวบ่อยๆ
And you อ่ะ
I want to say thank you so much to all pageant lovers in Thailand. Thank you so much for always supporting all great sister in here. And this is second time I'm coming to Thailand, and I hope after uh, for this moment I will to go to another place in Thailand because I know Thailand have a lot of beautiful places.
โอเค
It's my, it's my first time in Thailand. Thank you so much for all the love and support. I have received a lot of love and support from Thailand. Thank you so much. I'm so excited because finally I'm here <laughs> with a lot of my team. Thank you so much.
ค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่า we are grand the one and only
Okay, everybody say the same thing at the same time.
We are glad.
Huh? Count three, two, one. We are grand, the one and only.
Okay.
Oh, I count, okay? Three, two, one.
We are Grand, the one and only.
อ่าขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณมากที่มานะ ขอบคุณนะคะ